สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ระบบหายใจกันนะครับ ไปรับชมกันได้เลย นักเรียนสงสัยไหมครับว่า เพราะเหตุใดเราจึงต้องหายใจ การหายใจเป็นการนำออกซิเจนที่มีอยู่ในบรรยากาศของโลก เข้าสู่ร่างกายผ่านทางเดินหายใจ เข้าไปที่ปอด โดยออกซิเจนจะถูกนำไปใช้สร้างพลังงาน และนำของเสียก็คือ คาร์บอนไดออกไซด์ออกนอกร่างกายนั่นเองครับ อวัยวะที่สำคัญในระบบทางเดินหายใจ นักเรียนทราบไหมครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ จมูก เป็นส่วนที่ยื่นออกมาตรงกึ่งกลางใบหน้า มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศ และกรองฝุ่นละออง หลอดลม ทำหน้าที่เป็นทางผ่านอากาศจากจมูกไปสู่ปอด ปอด มนุษย์มีปอดสองข้าง เนื้อปอดมีลักษณะคล้ายฟองน้ำ เพราะเนื้อปอดประกอบไปด้วยถุงลมจำนวนมาก หน้าที่ของปอดแลกเปลี่ยนแก๊ส นำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่เลือด และนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือด การดูแลรักษาระบบหายใจ หนึ่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สอง ไม่สูบบุหรี่และไม่อยู่ในบริเวณที่มีควันพิษ สาม ดูแลรักษาความสะอาดของจมูกอยู่เสมอ สี่ รักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ เรามาดูการจำลองการหายใจเข้าและหายใจออกกันนะครับ โดยหลอดใช้แทนหลอดลม ลูกโป่งใช้แทนปอด ขวดใช้แทนทรวงอก และถุงด้านล่างใช้แทนกะบังลมนะครับ เมื่อเราหายใจเข้า กระบังลมจะต่ำลง กระดูกซี่โครงจะยกสูงขึ้น และอากาศจะเข้าสู่จมูก หลอดลมไปยังถุงลมปอด ท้องของเราจะแฟบลงครับ เมื่อเราหายใจออก กะบังลมจะสูงขึ้น กระดูกซี่โครงจะต่ำลง และอากาศภายในถุงลมจะออกไปสู่หลอดลม และหายใจออกทางจมูก ท้องของเราจะป่องออก
นักเรียนได้เรียนรู้ระบบหายใจกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปต่อไปเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นระบบอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ